ทุกคนบัตรเงินนี่เนาอเงินลูกค้าเอาให้เมื่อกี้นี่เพิ่นวนวดแล้วแล้วเพิ่นเอาให้โมนิเมนว่ายังเล่นนี่เด้ะอย,กย,กยกากอยากอาณาซื้อซานให้โห้ววะเสื้อเงินเมียมาบ่จักเดี๋ยววางนีออ่อันนี้นี่ตอนนี้นี่ใจได้แล้วตอนนี้นี่เออวาง <c oughs> สงสัยรักเงินเมียมาเยอะทุกคนเอาให้กระทิมให้นนี่เลยได้เต็มแต่ละใบนี่พับพับแบบย่อๆหย่อมหย่อมยอหมดนะทุกคนเออหกกระโบ้เลยว่าเท่ายนี่ยังไงมีใบหนึ่งเขาพับจนจนแบบนี้ไปแหละทุกคนจนแหลบแหลนีปนี่แหละ เออแบบแบบคือชิเสื้องแบบใส่อยังเต็งสอนใส่อนันนะกระเป๋าหน้อยๆอย่างน,น,าออนั้นนะเออนี่แผ่นเงินคาน,นาหนัวเมื่อกี้นี่นวดลูกค้าแล้วเนาะอ่ะให้เบิ่งซื่อๆได้ทุกคนเด้อย่าว่าจังสั่นจังสีได้เออว่าเราหลักเงินเมียมาบ่านี่เสี่ยเงินเมียเนาะเออ